โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่นรถคันใหม่ที่มีชื่อว่าอะไรนะ S Resonance ใช่ไหม นี่ครับผมคันนี้นะ นี่ผมที่มีชื่อว่า S Resonance นะผม เรามาดูรูปทรงรถกันก่อนนะโอเครูปทรงรถก็ประมาณนี้นะ เวลาคนการคนโตไม่ถือว่าสวยนะ รถค่อนข้างสวยแหละนะครับผม นะผม มาเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะไปสุ่มกันเลยนะผมยังไม่ได้สุ่มอะไรเลยนะ นี่ก็ แป๊บนึงนะไม่ได้เล่นด้วยนะผมนะที่จริงอยากเล่นด้วยนะแต่ว่าผมอัดคลิปอยู่เดี๋ยวเล่นนอกรอบกันนะครับผม โอเค ตอนนี้จะมีกิจตรงนี้นะซึ่งก็ เนี่ยมันไม่ reset นะ กิจกรรมตรงนี้ก็เพื่อนๆสุ่มใกล้หมดยังนะผมอันนี้ผมเหลือ2ช่องเอง นะผม แล้วก็มันจะมีกิจกรรมตัวนี้นะผมที่เพิ่งเข้ามาให้นะนี่ตัวนี้ กิจกรรมโบนัสเปิดตัวนะรับ20Resonance Exclusive Energy ก็คือหลอดสุ่มนั่นแหละนะผมหลอดสุ่มรถคันนี้นะ20หลอดนะก็มารับกันได้ แล้วก็ไปตรงนี้ มีรถ A คาถาวรให้เสมอนะกิจกรรมง่ายๆครับผม login นะครับผม มันจะ login แต้มด้านล่างเนี่ยตรงผมติ๊กเนี่ยก็คือ มันจะได้3ครั้งต่อเดือน หรือก็คือ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ login ในเดือนนั้นอ่ะ3วันเพื่อนๆก็ มากดรับเลยตรงนี้ก็คือ login วันหนึ่งแล้วก็มากดรับวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็ login ปุ๊บแล้วกดรับอะไรเงี้ยนะผม ก็คือเดือนหนึ่งอ่ะมัน login ได้3ครั้งเพื่อนๆจะได้3แต้มนี้ แล้วทีนี้หน้านี้เพื่อนๆจะสุ่มโดยใช้3แต้มนี่แหละแต้มมันจะอยู่ตรงนี้เองตอนนี้ผมมีอยู่สุ่ม คือเพื่อนๆต้องใช้3แต้มในการสุ่มคือซึ่งมันจะมีรถเยอะเลย Aston Martin Galaxy วันในอันนี้ผมมีแล้ว Flame Revolution อะไรเงี้ย Shining Star AE Storm Laser แล้วก็ Blue and White อะไรเงี้ยหน้านี้จะเป็นรถนะผมสัดส่วนใหญ่นะผมสุ่มนะมันจะสุ่มแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีหมดแล้วอันนี้เหลือผมไม่มีแค่เรโนซึ่งเพื่อนๆก็แลกได้เลยโดยใช้3แต้มนะผม3แต้มที่เอามาจากตรงนี้แหละนะครับผมนะ ใช้3แต้มในการแลกนะผม ซึ่งเอาง่ายๆคือ กิจนี้ login แค่3วันนะผม เดี๋ยวมันจะ reset ทุกเดือนนะเดือนหน้ามันจะ reset นะ เพราะว่าระยะกิจกรรมมันไม่บอกนะว่ามันจะหมดตอนไหนนะผมประมาณนั้นโอเค ส่วนตรงนี้ก็สำหรับใครที่มีรถหมดแล้วเนาะก็มาจับตรงรางวัลตรงนี้ได้ มันก็จะมีรางวัลใหญ่สูงสุดถึง 50,000 การ์ดเอสเลยนะซึ่งเยอะมากนะครับผม หรือก็เป็น หินสุ่มรถคาดที่3ก้อนก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เพราะว่ามันก้อนละ30นะผม3ก้อนก็90เพชรนะ ก็ถือว่าแพงอยู่นะผม สำหรับใครที่เก็บเพชรไว้นะ ก็มาที่ร้านค้านะครับผม มาซื้อ หีบตรงนี้นะเป็นหลอดสุ่มนะผม อันนี้ผมก็ใช้การเอสซื้อไปแล้วนะ และหีบนี้ผมก็ซื้อไปแล้วด้วยนะผมนะตอนนี้ก็ซื้อไม่ได้นะเพราะว่าเพชรไม่พอนะผม หรือใครที่มีเพชร300เพชรก็จัดไปเลย20หลอดนะผมนี่ ได้หลอดสุ่มเยอะมาก หรือจะเอาตรงนี้ก็ได้นะแพ็กเสบียงนะผมก็จะได้ อันนี้ด้วยนะเป็นตัวสุ่มกิจกรรมเหมือนกันนะครับผมนะ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะผมโอเคปุ๊บ มาที่เวิร์กช็อปนะจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราดูวิดีโอเปิดตัวของรถกันก่อนนะผม เป็นรถของค่ายโพลาริสนะผมนะ มีเอฟเฟกต์ออร่าอลังการนะผม รูปแบบรถโอ้โห แหกกฎมิติเลยนะ ประมาณนี้นะสำหรับวิดีโอของรถคันนี้นะผมโอ้ย ถือว่าสวยนะ มาเรามาสุ่มกันเลยเดี๋ยวโหลด skin แป๊บนึงนะ มาดู skin นะว่าจะสวยไหมนะ skin เอ้ย skin โอ้ได้นะ นี่ skin สวยอ่ะ skin ได้นะเนี่ย skin บอกอะไร charge time บวก 0.1 <laughs> ก็นะ มันก็เป็น skin แบบธรรมดาไม่ได้ อะไรเป็นพิเศษนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาสุ่มทีละ50ไปเลยนะจนจะได้ไม่ยืดเยื้อนะ50ครั้งแรก ปึ๊บ4หลอด ได้ถาวรสักตรงนี้ไหม ปึ๊บ10 วัน <laughs> คือมันมีโอกาสลุ้นได้นะที่เพื่อนๆจะได้ถาวรนะผม โอเค ได้ T-point เยอะมากนะกิจกรรมตรงนี้ ไปอีกกันผม ที่50เลยทีอีก2หลอดฮะ โอเคอย่างน้อยก็ได้เล่นแน่ๆ30 วันนะ รถเช่าเยอะมากนะแต่ว่าเป็นคลาส B นะรถเช่า นี่มันจะได้ T-point เยอะมากนะผมนี่ T-point แล้วก็แต้มตัวนี้ด้วย แต้มมันจะมาสะสมด้านขวานี่นะผมนะ100 อันก็ได้ทรงผม220ก็ได้รองเท้าอะไรเงี้ยนะ ครบ350ก็จะได้ชุดนะผมครบ500ก็จะได้ skin นะผม โอเคไปกันต่อในอีก50สักครั้งหนึ่ง หนึ่งช่องเอง อ่ะเดี๋ยวไปสัก9หลอดลัน ติดไหม ไม่ติดครับผม ได้ส่งผมมานะ ตอนนี้เหลือกี่หลอด3หลอด3หลอด ระยะเวลารถตอนนี้65วันนะวันที่ผมอัดคลิปนี้ก็วันที่19นะโอ้2เดือนกว่า มีโอกาสที่ผมจะได้ถาวรอยู่นะคันนี้เพราะมันเหลือแค่3หลอดเองอ่ะโอเคครับผมก็สุ่มมาได้เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูรถคันนี้นะคันนี้ผมอัพไป ดูดิจากการ์ด S เริ่มต้น10,000เหลือ200อัพได้ประมาณนี้แล้วนะอัพ เดี๋ยวไม่อัพก็จะ นี่นะผมก็อัพให้เรียบร้อยนะผมก็อัพมามันก็ไม่ได้เยอะหนุ่มนะสมัครอัพเน้นแทงกับตัวเครื่องเลย นะผม เพราะว่าการ์ด S มีแค่10,000เดียวนะก็ซื้อได้กี่ point เท่านั้นแหละนะครับผม รูปทรงรถก็ประมาณนี้นะถือว่าสวยนะโดยรวมสวย เรามาดูค่ากราฟกันก่อนค่ากราฟก็ ไม่ได้แย่นะค่ากราฟถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละนะผม ส่วนมากค่า turn ถือว่าได้นะถ้าค่า turn เนี่ย น่าจะ advance ได้ดี เรามาดูคุณสมบัติพิเศษนะผมรู้สึกว่า skill จะมี2 skill นะผมนะเรามาดู skill แรกที่มีชื่อว่า Shock String นะผมหลังจากใช้ nitro ครั้งแรกนะผม การใช้ nitro ครั้งต่อๆไป ทั้งหมดจะเข้า ถึงความเร็วสูงสุด CW ได้ทันที nitro ครั้งแรกของคุณจะได้รับ nitro boost ทันทีและระยะเวลา nitro บวก 3.6 วินาที ได้รับ auto enhance 3% ต่อวินาที เมื่อเริ่มการแข่งขัน Tuning จะเปิดใช้งาน โอเคผมลดเสียงลงนิดนึงนะรู้สึกว่าเสียงมันดังโอเคน่าจะพอดีแล้ว รู้สึกว่า skill แรกนะมันจะทำงานก่อน skill ที่2นะ skill แรกมันเป็น skill ที่เกี่ยวกับการกด nitro ซะส่วนใหญ่นะไม่ได้บวกความเร็วอะไรมากนะผม เป็น skill เกี่ยวกับ nitro นะเดี๋ยวลองดู skill ที่2นะ skill ที่2ที่มีชื่อว่า Tuning นะ ได้รับชาร์จ 60% เป็นระยะเวลา 20 วินาที เพิ่มความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวก 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ nitro power บวก 15% ระยะเวลาเอฟเฟกต์ เสริมพลังครั้งถัดไปลดลง 7.5 วินาที เมื่อไม่ได้อยู่ในสถานะ Tuning ใช้ nitro ครบ 3 ครั้งจะเข้าสู่ Tuning สูงสุด 3 ครั้งต่อการแข่ง skill Tuning มันติด เป็นเวลา 20 วิ ถ้าสูงสุด 3 ครั้งก็ เป็น 60 วิ ก็โดยรวม มันเป็น skill ต้นเกมนะ รถต้นเกมเลย ก็ ด่านพวก 1 นาทีกว่าๆเนี่ยได้นะ1 นาที 20-30 วินี่ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าด่านยาวๆ1 นาที 40 หรือ 1 นาที 50 อย่างพวก City 11 หรือ North Sea นี่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม อีกอย่างรถคันนี้เล่นทางตรงได้นะผมนะเล่นทางตรงได้ดี Windy Airport อะไรเงี้ยทางตรงๆเนี่ยเล่นได้ มันจะเหมือนสกายวอล์กเกอร์นะแต่ว่า ถ้าเทียบกับสกายวอล์กเกอร์ก็คันนี้มันก็ดีกว่า เพราะว่าออกตัวปุ๊บมันได้ Enhance ขึ้นมา ประมาณ 60% ประมาณนั้น แล้วก็มันเวลาเรากด ในตัวครั้งแรกนะ เราออกตัวเป็น WCW ใช่ไหมมันก็จะมี mini boost ขึ้นมาอีกอันนึง เราก็เลยออกตัวเป็น WCWW ได้ประมาณนี้ หรือถ้าเราออกตัว CW ปุ๊บ มันก็จะมี mini boost ขึ้นมาให้กดหนึ่งอันก็เป็น CWW ก็จะเป็น CWW ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะผมอัพเรียบอัพก็ไม่ได้เยอะมากนะไม่ได้ทดลองความเร็วรถนะ เพราะว่าไม่ได้อัพเต็มนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันในเกมกันเลยดีกว่านะผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะ ไปชมกันเลยครับ
เกมแรกนะผมในด่านเพนกวินนะผมนะ โอเค จริงๆก็มีเพื่อนๆในเกมนะที่ชวนมาเล่นนะแต่ว่าถ้าตอนนี้ที่ผมไม่ได้ไปก็ ขออภัยด้วยนะพอดีก็ แต่มากก็เข้ามาอัดคลิปนี่แหละ <laughs> นะครับผม แต่ถ้าที่ผมจะเล่นด้วยส่วนมากก็น่าจะตอนกลางคืนนะถ้าตอนกลางวันนี่ผมจะอัดคลิปนะผมส่วนมากนะ ไม่ใช่ผมไม่อยากไปเล่นด้วยนะผมอยากไปเล่นด้วยมากแต่ว่าถ้าตอนนั้น มาในด่านเกตวอลนะโอเค มาลองเล่นดูด่านรอบเดียวดูบ้างนะผมว่าเป็นไงเนาะเมื่อกี้เล่นด่าน2รอบเนาะในด่านเพนกวินนะรู้สึกว่าโอเคนะ
เปิดตัวมาโอเค เฮ้ย1 นาที 19ได้นะอันนี้ผมเงียบนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวมันด่านมันสั้นนะมันก็มันแคบมันยากด้วยเกตวอลก็เลยแบบเงียบนิดนึง โอเคมาครับผมในด่านวิเทอร์จอร์ดนะ5 ดาวกันบ้างนะด่านนี้จะสั้นหน่อยนะ โอเคลองดู คือออกตัวนี้ปุ๊บเรากดในตัวอะไรก็ช่างนะในตัวมันจะยาวกว่าปกติ นั่นจะยาวประมาณ 3.6 วินาทีตามที่ skill บอกนะ คือถ้าปกติอะในโตมันจะหมดใช่ไหมแต่ว่ามันจะยาวเพิ่มอีก 3.6 วินาที WCW มา เฮ้ยนิ้วไปโดน TCU อีกโอ้โห
14 15 16โอเคโอ้นี่เราเล่นพลาดนะเนี่ยเวลา1 นาที 16ส่วนมากด่านรอบเดียวเนี่ยถือว่าคันนี้ โอเคเลยดีด้วยนะผมคันนี้นะ โอเคมาครับผมในด่าน Winter Ancient นะด่านนี้2รอบนะแต่ว่าด่านนี้ จุดเลี้ยง boost ค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าด่านนี้มันจะเลี้ยง boost ดีไหมนะผมด่านนี้สั้นนะไม่ได้ยาวนะประมาณ1 นาที 20 กว่าๆด่านนี้ คือส่วนมากคันนี้มันจะเหมาะกับด่าน2รอบที่นาทีกว่าๆนี่แหละนะผมนะ ถ้าด่านยาวๆหน่อยก็ไม่ได้นะอย่างเกซิตี้เนี่ยไม่คุ้มละนะผมเล่นได้แต่มันไม่คุ้มนะ วิกเทิร์นต่อบูทไป เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยแต่เลยโตไม่โดน เดี๋ยว โอ้โห ได้อยู่นะเพื่อนๆแต่ว่าผมเล่นพลาดฮะ ก็นะรถจับครั้งแรกอะ <laughs> ยังไม่ชินมุมรถสักเท่าไหร่ โอ้โหโอเคมาเพื่อนๆเกมสุดท้ายกันแล้วกันนะในด่านแอตแลนติสนะ ก็สรุปให้เลยสำหรับรถคันนี้ ด่านรอบเดียวหรือด่าน2รอบที่ประมาณนาทีกว่าๆนาที30 40ประมาณนี้เล่นได้นะผมแม้กระทั่งด่านนี้ก็เล่นได้นะด่านนี้ ถึงจะ skill แค่ต้นเกมแต่ว่าถ้าเราเล่น late game ก็เล่นได้เหมือนกันเพราะว่าเรากดในโตอะไรเงี้ยมันก็ CW จนจบเกมเลยนะ เฮ้ยโอ้ เอาบังลาย ตรงนี้กดโตไปยาวๆเลยเพราะว่าเรากดในตัวยังไงมันก็เป็น CWW นะ กด quick turn ไม่ติด โอ้ยโอ้โหจะนั่งรถไม่ดี เอ้ยในตัวไม่เต็ม1 นาที 52นะเฮ้ยถ้าเล่นดีๆอัพรถเต็มๆผมว่า เวลานี้ได้คอร์ดได้อยู่นะด่านนี้เพราะว่า ได้คอร์ดผม1 นาที 45นะอันนี้45นี่เป็นรถS Dawnbreaker รถคลาส A โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะ S Resonance ใช่ไหมเล่นดีนะเพื่อนๆนะผมให้9 เต็ม 10ก็แล้วกันก็ มีจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆนะซึ่งสำหรับผมก็มันไม่มีผลอะไรมากนะผมนะ คันนี้เล่นดีนะผมแล้วก็การเลี้ยว ไม่ได้แย่เลี้ยวง่ายเลยนะผม advance ง่ายคันนี้ ถ้าถามว่าคันนี้ลง rank ได้ไหมลง rank ได้ผม rank ยาวๆเลยถึง Supreme ถึง Legend เล่นได้สบายเพราะว่ารถคันนี้ถอดแบบมาจาก Skywalker แบบเปรียบๆเลย ไอเรื่องการกดในโตนี่ก็ CWW ตลอดทั้งเกมเลยนะ แต่ว่า skill มันจะอยู่ประมาณ ถ้าเป็นด่านโค้งที่มันสั้นที่เราใช้ในตัวบ่อยๆก็ประมาณ skill หมดประมาณ1 นาทีอ่ะ skill หมดแน่นอน แต่ถ้าทางยาวๆหน่อยก็ประมาณสักนาที10กว่าวิ20 วิประมาณนี้ ถือว่าด่านรอบเดียว2รอบเล่นได้แต่ถ้าจะให้คุ้มเล่นด่านรอบเดียวคันนี้คุ้มมากนะสำหรับ skill ต้นเกมเนี่ย skill แรงมากนะ skill เหมือนรถคลาส T เลยอะความแรงอะของรถอะ นี่ขนาดผมอัพไม่เต็มนะเนี่ยถ้าอัพเต็มก็น่าจะมี new record ได้เห็นนะครับผม ประมาณนี้นะ อ่ะประมาณนี้แล้วสำหรับรถคลาส A S Resonance นะก็ไปสุ่มกันได้นะครับผมสำหรับ
สายฟรีนะสายฟรีก็มีหลอดสุ่มให้ ประมาณ150หลอดนะถ้าเก็บจากกิจกรรมนะครับผม แต่ ถ้ามีเพชรสัก 4,000 เพชร ถ้ามีเพชรสัก 4,000 เพชรก็บวกหลอดฟรีจากกิจกรรมอีก150ได้ถาวรแน่นอนคันนี้ผม บวกอีก 4,000 เพชรนี่แหละ เพราะว่าตอนนี้ผมติดไปได้7หลอดปะ7หลอด7หลอดประมาณ ไอ้3หลอดนี้ประมาณ 3,000 เพชรนะ 3,000 4,000 เพชรประมาณนี้ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม